โยมหลายๆคนบอกว่าอยาก จะรู้ธรรมะง่ายๆอ่ะว่า
อ่าฮะ
ปฏิบัติได้ทุกวันง่ายๆแล้วก็ถึงทำได้เลยเงี้ยมีไหมครับพระอาจารย์
มี มีภิกขุถามพุทธเจ้า มีธรรมะเพียงบทหนึ่งไหม รู้แล้วเนี่ยเป็นอรหันต์เลยนะบรรลุธรรมเลย นะพุทธเจ้าบอกมีกายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆ รู้แค่นี้พอ เป็นอริยบุคคลได้แล้ว กายคตาสติมีอะไรบ้างมีการเจริญอานาปานสติซึ่งวันนี้จะแจกให้พวกเราด้วยนะ อานาปานสติ นะ สามสิบสองพระสูตรในนี้ นะ
ครับ
ทำยังไง รู้ลมหายใจ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ พุทธเจ้าบอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น รู้แค่นี้ นะ แล้วโยมจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานได้เลย พระองค์บอกว่ากายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม เนี่ยโยมจำบรรทัดเดียวก็ได้ง่ายๆสุดคูณยังมากกว่าบรรทัดเดียวอีกโยมยังจำได้เลย
ครับ
นะ จิตระลึกกลับมาที่กายได้อมตะธรรมคือนิพพานแน่นอน เห็นไหมง่ายเกินไปเปล่าไม่รู้นะ บอกของง่ายๆนี่ให้ง่ายสุดแล้วเนี่ย
ครับ
นะ รู้ลมหายใจเราเองเรื่อยๆรู้ลมเรื่อยๆและการรู้ลมหายใจพระองค์บอกอีกว่า เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปไหลรวมลงสู่มหาสมุทรฉันใด กายคตาสติหรืออานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วเนี่ย ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ง่ายไหม อยากได้กุศลเอาจิตอยู่กับลมหายใจ นิวรณ์ห้าจะดับไปอกุศลทั้งหลายจะดับไปโดยอัตโนมัติ โยมกำลังคิดพยาบาทเขาเบียดเบียนเขากลับมารู้ลมหายใจเขาออกพยาบาทเบียดเบียนจะดับไปทันที ง่ายสุด นะ พระองค์เรียกตรงนี้ว่าเสาเขื่อนเสาหลักของจิต นะกายคตาสติเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก ที่พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง พอจับมันมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักแล้วปล่อยมันสิ สัตว์ทั้งหกชนิดก็จะยื้อยุดฉุดกันไป เข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า พอมันดึงไปดึงมามันก็มาติดเสาเขื่อนเสาหลักในที่สุดมันก็หมดแรง มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักพระองค์บอกฉันใดก็ฉันนั้น <coughs> อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเวลาโยมนะนั่งรู้ลมหายใจนะโอ้โหฟุ้งสารพัดเลยนะคิดนั่นคิดนี่อุตลุดเลย นะ ใครจะบูชาไฟ จิตมารู้ลมก็ยังฟุ้ง ใครไม่บูชาไฟจิตรู้ลมก็ฟุ้ง ใครกินเจจิตรู้ลมก็ฟุ้งไม่กินเจก็ฟุ้งใครนับถือลัทธิใดลองมานั่งรู้ลมหายใจฟุ้งหมดนะ นะ เป็นสัจจะความจริงที่ทุกคนตรวจตัวเองได้ และถ้ามันฟุ้งแล้วทำยังไงผู้เจ้าบอกให้ละนันทิคือความเพลิน มันหลุดฟุ้งไปใช่ไหมคิดไปใช่ไหมอย่าคิดนานผู้เจ้าบอกอย่าคิดนาน โยมนั่งรู้ลมหายใจปุ๊บหลุดไปคิดอดีต มันก็จะไหลไป บางคนก็ไหลไป จนครึ่งชั่วโมง นะเผลอๆหลับไปเลย นะนั่งสมาธิ ขาดสติ นะ เพียงแต่โยมเนี่ยรู้ตัวเมื่อไหร่รีบทิ้งอารมณ์ แล้วกลับมารู้ลมหายใจทำแค่เนี้ย หมูที่